สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ใน Plant vs Zombie ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับ เรามาอยู่ในโหมด Adventure ภาค สอง ครับ กับในด่านตอนกลางวันครับ ในเลเวลที่ สอง แล้วนะครับ ไปดูกันเลย เลเวลที่สองนี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ มีตัวล็อกมาให้สามตัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นคนละตัวกับ ในเลเวลหนึ่งครับ Zombie ก็ยังเป็น Zombie ธรรมดาอยู่ ที่เราขาดไม่ได้เลยคือทานตะวันครับ จาก คลิปที่แล้วเราลืมใส่ ตัว Pea Shooter ไปครับ คลิปนี้ห้ามลืมเด็ดขาด แล้วเขามีแท็สูตรมาให้นะครับ เราก็จัดเป็น Repeater ไปเลย แล้วก็วอลนัทกับทอนัทนะครับ แต่อันนี้มีตัวกาแฟมาให้นะครับ ก็จะสามารถใส่ตัวตอนกลางคืนไปได้ด้วย แต่เราจะไม่ใส่นะครับ เราจะเอาตัวพื้นไปเล่นๆครับ ไป เรายังใช้แผนเดิมอยู่นะครับ ลงทานตะวันไปก่อนครับ เพื่อเก็บพระอาทิตย์นะครับ สะสมแต้ม อย่างน้อยต้องลงทานตะวันไปสองแถวนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ จัดทานตะวันไปสองแถวเลย Zombie ตัวแรกมาแล้วครับ มาแถวล่างสุดนะครับ ตอนนี้เราต้องเก็บเป็น Pea Shooter ไปนะครับ เพื่อกำจัด Zombie ตัวแรกไปก่อน เราก็จะลงทานตะวันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเก็บพระอาทิตย์นะครับ มาแล้วครับ Zombie ตัวที่สอง มาแถวกลางเลย ใส่ Pea Shooter ไปครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ ดอกทานตะวันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่รอ Zombie มา มาแล้วครับ จัด Pea Shooter ไปครับ ก็ใส่ทานตะวันไปเรื่อยๆครับ อ้าวเรียบร้อยครับ Zombie มาซ้ำแถวครับ แถวบนก็มางั้นใส่แถวบนไปก่อนครับ ทานตะวันอันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับ เต็มสองแถวแล้วนะครับตอนนี้ เราก็ใส่ pea shooter ตัวสุดท้ายไปครับ ส่วนแถวด้านหน้าเราจะใส่เป็น repeater ไปนะครับ ตอนนี้เหลือแค่รอเก็บพระอาทิตย์ ไปเรื่อยๆนะครับ ได้แล้วครับ pea shooter ตัวแรกของเรามาแล้วครับ ตอนนี้ Zombie เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปครับ repeater Zombie มาไม่เท่าไหร่นะครับในแถว repeater ก็สลบไป ตอนนี้ repeater เราได้สามตัวเลยนะครับ เหลืออีกแค่สองตัวก็จะเต็มแถวแล้วครับ repeater ตัวสุดท้าย เหลือแค่รอเก็บพระอาทิตย์นะครับ เรียบร้อยครับ repeater เต็มแถวแล้วนะครับ แถวต่อไปเราก็จะใส่เป็น thatch wood หรือต่อไม้ไฟของเรานั่นเอง ต่อไม้ไฟครับ จัดไปก่อนครับหนึ่งตัว wave ใหญ่ wave แรกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ wave ใหญ่ wave แรกหมดไปแล้วครับ ต่อไปเป็น wave ธรรมดานะครับ wave ธรรมดามา เราก็ใส่ thatch wood ไปเรื่อยๆนะครับ Thatch wood นี่ ไม่ถือว่า recharge ช้าหรือเร็วนะครับ ประมาณกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเร็วมาก เรียบร้อยครับ thatch wood เราเต็มไปอีกหนึ่งแถวครับ ต่อไปผมจะใส่เป็นพื้นหนามไปนะครับ สำหรับแถวแรกเนื่องจากว่า พระอาทิตย์เราเหลือเยอะนะครับ สกัด Zombie ไว้ก่อนนะครับ ใส่พื้นหนามในแถวแรกไป ตอนนี้ใกล้จะถึง wave ใหญ่แล้วนะครับ พืชหนามเราเหลือแค่ตัวเดียว wave ใหญ่มาแล้วครับ เดี๋ยวรอพืชหนาม recharge เรียบร้อยครับ พืชหนามเราเต็มไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เป็น wave ใหญ่ wave สุดท้ายครับ Zombie มาไม่เยอะมากครับ เป็น Zombie ธรรมดาหมดครับ เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งครับ สำหรับเลเวลสองด่าน Adventure สองนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut Gamers ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย